สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel ของ Jamiie นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับน้ำหอมที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะคะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ จะทำงานก็ได้นะคะถึง 25 นะคะ Jamiie คิดว่าน้ำหอม 5 ขวดนี้นะคะ Jamiie ว่าเหมาะมากนะคะเริ่มกันเลยนะคะใครก็จะเริ่มจากเด็กๆก่อนนะคะ Jamiie ว่าตัวที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักและคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีแล้วนะคะ ก็คือตัว flowerbomb นะคะของ Viktor & Rolf นะคะ ตัวนี้เนี่ย Jamiie ใช้มาตั้งแต่อยู่ประมาณ 20 เนาะ คือตัวเนี้ยใช้มาตั้งแต่เขาเริ่มออกใหม่ๆเลยอะค่ะ คือประมาณ 2010 ตอนนั้นก็คือเป็นแบบเป็น item ที่ขายดีมาก นี่คือขวดนี้ก็ 10 ปีแล้วนะคะ คือ Jamiie แบบใช้เหลือนิดนึงนิดนึงนะคะ อันนี้คือเป็นขวดที่ 2 ของ Jamiie นะคะ คือ Jamiie ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้มันจะเป็นน้ำหอมที่ออกหวานนะคะ ออกหวานดูหวานดูสุภาพดูผู้ดีมากบอมเนี่ยไม่ต้องฉีดเยอะ เพราะว่าเขาจะออกหวานออกสุภาพออกผู้ดีมากนะคะ แต่ว่า ข้อเสียของ flowerbomb เนี่ยคือ flowerbomb จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ คือ ด้วยน้ำหอมราคา 3,000 4,000 5,000 นะคะ คือตัว flowerbomb เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการติด performance ของเขาเนี่ยไม่ค่อยดี Jamiie ก็เลยไม่ได้ซื้อต่อ เพราะว่าไม่ได้แบบรู้สึกผิดหวังกับความรู้สึกผิดหวังกับว่าทำไมมันไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อต่อ แต่ว่าถามว่าชอบไหมชอบกลิ่นไหมชอบนะคะ คือเป็นกลิ่นที่เหมาะกับเด็กๆที่แบบ เด็กมัธยมก็ใช้ได้นะ คือเป็นน้ำหอมที่แบบเป็น everyday สำหรับคนที่แบบ ได้ไปเรียนไปทำงานเงี้ย คือ Jamiie ว่าได้นะคะ คือสำหรับแบบคนอายุ25 26อะไรเงี้ย Jamiie ว่ายังได้ แต่ถ้าแก่กว่านั้น Jamiie ว่า flowerbomb อาจจะดูเด็กไปนะคะ เพราะว่า มันมีความ หวานนะคะซึ่งถ้ามันเหมาะกับเด็กๆอะไรเงี้ย Jamiie มองแบบนั้นเนอะคืออารมณ์ถ้าเราวันหนึ่งที่อยากจะหวานอะไรเงี้ยคือ Jamiie มองว่า flowerbomb อ่ะดีสำหรับเด็กๆเลยนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกคือว่ามันไม่ค่อยติดแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยคือก็ลองไปลองดูได้ flowerbomb ตอนนี้เขาก็มีลดราคามีอะไรนะคะ คือก็มองว่าเป็น option ที่ดีมากสำหรับเด็กๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ เป็น flowerbomb นะคะ by Viktor & Rolf นะคะค่ะ คือจะมาพูดถึงหอมที่ราคา drop ลงมานิดนึงนะคะ ก็คือที่ Jamiie มองว่าแบบ หอมสุภาพดีนะคะ คือจะเป็นตัวของ Lovely นะคะ by Sarah Jessica Parker นะคะ ตัวนี้จะออกเป็น patchouli นะคะ ตัวนี้มันจะหอมแบบ soft คือมันจะไม่หวานเหมือนตัว flowerbomb นะคะ คือถ้าใครชอบหวานเนี่ยไป flowerbomb เลย เพราะว่าอันนั้นเขาจะออกหวานออกแบบ soft แบบเหมือนกับเวลาไปเดทไปเรียนหรือว่าไปไหนเนี่ย คือเจว่า flowerbomb เนี่ยเหมาะกับ occasion แต่ตัวนี้คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งคือตัวนี้กลิ่นเขาจะออก ดูโตขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูมีความโตขึ้นมาดูขรึมมากขึ้นนะคะ คือ อาจจะเหมาะกับแบบเด็กนักเรียนนักศึกษาที่เหมือนประมาณว่าแบบไม่ได้ใส่ทุกวันนะคะคือแต่ต้องวันเป็นวันที่แบบ ไป present งานหรือไปคุยกับอาจารย์หรืออะไรเงี้ยที่แบบต้องการให้คนแบบ you seriously นะคะ คือแบบให้คนรู้สึกว่าเราแบบมีความแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมีความแบบเราไม่ใช่เป็นเด็กๆนะ เราไม่ได้แบบมาแนวหวานๆใสๆนะเราเป็นแนวแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยคือตัว Lovely อะค่ะจะเหมาะมากเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ Jamiie รู้สึกว่า มันไม่แบบ มันไม่หวานแล้วมันไม่เด็ก แล้วมันก็ทำให้คนอ่ะจะรู้สึกว่าเราโตขึ้นนะคะ คือถ้าใช้ตัวนี้จะรู้สึกว่าเราโตขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็ลองดูได้นะคะ แล้วราคาเขาก็ไม่แรงนะ ตัว Lovely เนี่ยถูกไม่ถูกแบบไม่แพงมาก น่าจะแบบ 2,000ป่ะค่ะไม่น่าเกิน 3,000นะคะ Jamiie ว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ คือตัว Chanel Coco Mademoiselle นะคะของ Jamiie ไอฝามันหลุดไปนะมันเลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่ทุกคนใช้เนาะคือ Jamiie ใช้ตัวนี้มาตั้งแต่ พอใช้ flowerbomb แล้วก็มาใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้คือใช้มาประมาณ 10 ปีแล้ว นะคะ ก็คือใช้ขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กนี่คือแบบก็คือใช้มาเรื่อยๆนะคะ คือตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ Jamiie เลิกใช้เพราะว่าคนใช้เยอะก็เลยแบบไม่อยากใช้ อันนี้คือความจริง คือคนใช้เยอะเราไปเดินไปไหนก็จะ เดินไปไหนจะได้กลิ่น Coco Mademoiselle แบบตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือใช้เยอะถามว่ามันหอมไหมมันหอมเป็นน้ำหอมที่แบบดมครั้งแรกแล้วชอบเราซื้อเลย คือเป็นอันเนี้ยคือความจริงคือ Coco Mademoiselle เป็นน้ำหอมที่ชอบ ปุ๊บซื้อปั๊บเป็นน้ำหอมที่แบบ ตอนนั้นมันออกมาใหม่ๆเนาะประมาณ10ปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ10 12ปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือมันออกมาใหม่ๆแล้วแบบรู้สึกเลยว่าตอนนั้นแบบ เอ้ย เราไม่เคยได้เราเลยชอบอะไรแบบนี้มาก คือมันจะมีความ fresh มีความ citrus แล้วก็มีความแบบ ไม่หวานเลี่ยนนะคะคือเป็นน้ำหอมที่แบบ เหมือนกับว่าถ้าเพราะว่าหวานมาตัวนี้คือจะเป็นแบบหวานกลางๆ คือจะมีความแบบหวาน มีความเซ็กซี่ละมุนละมุนอะไรเงี้ยเนาะ คือต้องบอกก่อนว่า เหมาะกับเด็กนักเรียนมาก คือจะพูดเลยว่ามันเหมาะกับเด็กนักเรียนสาวออฟฟิศเนี่ยคือเหมาะมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่แบบใช้ง่ายสบาย แล้วก็คนที่อยู่รอบๆข้างเราอ่ะ จะ ไม่ได้แบบจะชอบอ่ะ เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่แบบเป็น crowd pleaser เนอะก็คือเป็นน้ำหอมที่แบบใครๆอยู่รอบๆก็ได้แบบไม่ได้ทำให้คนอื่นรู้สึกปวดหัว คือถ้าเราใช้น้ำหอมที่มันหนัก หนักขึ้นหรือเป็นน้ำหอม niche เงี้ยบางทีมันจะรู้สึก <coughs> บางทีมันจะมีความหนักแล้วมันมีความแปลกใช่ไหมคะ คือบางทีคนอยู่ข้างเราเขาอาจจะรู้สึกมึนหัวปวดหัวอะไรเงี้ย ซึ่งแบบถ้าเราจะต้องอยู่กับคนเยอะๆเวลาอยู่ในห้องเรียนหรือว่าเวลาแบบไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัว Mademoiselle เนี่ยจะเหมาะมากเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่อยู่ด้วยใกล้ๆแล้วหอม แต่ว่าข้อเสียคือคนใช้เยอะ แล้วก็กลิ่นซ้ำกัน ใช่ คือมาจนรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความ unique เนอะคือเวลาเราใช้น้ำหอมอะเราไม่อยากจะไปเหมือนกับไม่ได้อยากจะไปเหมือนกับคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ จะมีอาจจะเป็นคนเดียวเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้คือที่แบบไม่อยากให้น้ำหอมซ้ำกันนะคะ คืออย่างที่เขาบอกคือถ้า Jamiie ว่ามันเหมาะตั้งแต่แบบ เด็กๆก็ได้อะ18 19อะไรเงี้ย คือมองเลยว่าใช้ Mademoiselle ได้นะ คือถ้างบถึงอะไรเงี้ยแต่มันติดข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันแพงนะคะ มันประมาณ 5,000 7,000อะไรเงี้ยถ้าซื้อ King Power ก็ไม่น่าถึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันแพงนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันหอมไหมมันหอมนะคะ ต่อมานะคะ คือ Missdior นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ Jamiie ใช้ตั้งแต่อายุ15 อันนี้คือความจริง คือ Missdior Jamiie ใช้ตั้งแต่แบบเขาแบบรุ่นแรกๆเลยที่เขาแบบ reformulate แล้ว ตอนนี้คือเขาเป็นรุ่นแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก reformulate แล้ว reformulate อีกอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยคือ Jamiie ใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ คือกลิ่นอ่ะ มีความแบบ กลิ่นของเวอร์ชัน Jamiie เป็นเวอร์ชัน2010 กลิ่นอ่ะไม่เหมือนตอนนี้ ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นไม่เหมือนตอนนี้ของ อันนี้มันจะออกแบบ ออกมีความโตกว่านิดนึงมีความ powdery มีความ musky นะ มีความโตกว่า เพราะฉะนั้นคือแบบ ตัวเนี้ยคือกลิ่นถ้ามันดม Dior Missdior ตอนของขวดของ Jamiie กับขวดตอนนี้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเอาเวอร์ชันปกติที่ทุกคนหาซื้อได้ตอนนี้มันจะมีความออกแบบ fruity มีความออกผลไม้ citrus มากกว่า ซึ่ง Jamiie เคยดมแล้วถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะ แล้วก็ถามว่ามันมีความเด็กลงอ่ะ คือมันมีความเด็กลงก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เลยเหมาะกับเด็กแหละ คือ Jamiie อ่ะคือใช้ตัวนี้ตั้งแต่เด็กใช่ไหม แล้วก็ยังใช้ต่อมาเรื่อยๆทุกคนนี้น่าจะเป็นขวดที่3ที่4แล้วเนาะ คือใช้มาหลายขวดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความที่แบบ อย่างที่บอกคือมันมีความเป็นแบบ crowd pleaser เหมือนตัว Mademoiselle คือคนอยู่ใกล้ๆเราจะชอบหมดเลยนะคะ เหมือนตัว flowerbomb อะไรอย่างเงี้ย คือจะมีเลือกน้ำหอมพวกนี้มาให้ เพราะว่าเด็กๆน่าจะชอบน้ำหอมแบบนี้มากกว่า คือเป็นน้ำหอมที่แบบคนอยู่ใกล้ๆเราจะชอบ เพราะว่ามันไม่เลี่ยนเกินไป แล้วมันไม่มึนหัวเกินไป มันจะไม่ได้เลี่ยน เลี่ยนแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบดูนีเท่าไหร่เหมือนพวก Britney Spears อะไรเงี้ย คือถ้าคนฉีด Britney Spears จะรู้สึกแบบ เออเลิกเหอะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย คือถ้าโตแล้วอะไรเงี้ยเปลี่ยนเถอะอะไรเงี้ย คือตัว Missdior เนี่ยมันจะมีความที่ มีความโตขึ้นมานิดนึงนะคะ คือถามว่าใช้ทุกวันได้ไหมใช้ทุกวันได้ แล้วก็เป็น signature scent ได้เหมือนกันนะคะ คือทุกตัวที่ Jamiie พูดเป็น signature scent ได้หมดเลย คือใช้ทุกวันนะคะ คือเป็นกลิ่นประจำตัวของเราได้นะคะ ต่อมานะคะตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้คือเก็บไว้ตัวสุดท้ายเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่มีงบจริงๆ เพราะน้ำหอมตัวนี้แพงมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับ อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่รวยนะคะ หรือว่าจะเป็นสาวออฟฟิศที่รวยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนะ Baccarat Rouge 540 นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่กำลังมามาก คือตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาเข้ามาใส่วิดีโอนี้เพราะมันแพง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราแนะนำให้กับเด็กใช้ มันก็จะดูหัวสูงไป แต่ว่าอย่างที่บอกคือในเมื่อเรา แนะนำแล้วก็อยากจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนนะคะ ก็คือตัว Baccarat Rouge เนี่ยคือเป็นน้ำหอมที่ตอนนี้คือกำลังต้องพูดว่ากำลังมาเนอะคือเหมือน Creed Aventus ที่สมัยหนูมันจะบูมมากทุกคนตามหาอะไรเงี้ยคือจริงว่าตอนนี้คือทุกคนตามหา Baccarat Rouge 540 ซึ่งมองว่าเป็น scent ที่แบบ signature scent ได้ใช้ทุกวันได้ไปไหนก็ได้ แล้วก็คนอยู่รอบข้างชอบหมด ไม่มีทางที่คนอยู่รอบข้างจะแบบเกลียดเรา เพราะเราฉีดตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อน คือมันไม่หวานเลี่ยนมันจะเป็นน้ำหอมที่แบบ เป็นน้ำหอมอยู่แนว sweet แหละ เป็นน้ำหอมแนวหวาน แต่ว่าเป็นน้ำหอมแนวหวานที่แบบ มีความ sophisticated ขึ้นมา มีความแบบหรูหราขึ้นมานะคะ ดูราคาแพงขึ้นอ่ะ เออ ดูราคาแพงขึ้นสำหรับคนที่มีงบถึงนะคะ แนะนำให้จัดเป็น Baccarat Rouge 540 ไปเลย เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่แบบ ใช้ดี แล้วก็เด็กๆก็ใช้ได้นะคะ คือถามว่าเด็กๆ ถามว่าถ้า Jamiie เห็นคนอายุ 18 19 20 ฉีด Baccarat Rouge Jamiie รู้สึกไง Jamiie ก็รู้สึกว่าโอเคนะ เพราะว่า Jamiie ว่า Baccarat Rouge เป็นน้ำหอมที่แบบเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ถ้าเราเข้าถึงกับกลิ่นของมันได้อะคือ Jamiie มองว่าตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่แบบเข้าถึงได้ทุกช่วงอายุ แล้วก็ใครๆก็ใช้ได้ แล้วก็ถ้าตอนนั้นเด็กๆ Jamiie ว่า ถ้ามันมีกลิ่นนี้แล้ว Jamiie ก็ใช้นะ เพราะว่า Jamiie มองว่ามันหอม แล้วก็มันมีความ unique แล้วก็แบบถ้าเราไม่แบบไม่ชอบไม่เหมือนใคร ก็เน้นเป็น Baccarat Rouge ไปเพราะว่า Jamiie เชื่อว่าอย่างตัว Mademoiselle อย่างตัว flowerbomb อย่างตัว Missdior เนี่ยคือถ้าเราเดินเดินไปเนี่ยบางทีเราก็จะได้กลิ่น คนใช้กลิ่นพวกนี้อยู่แล้วเลยอะค่ะบางที Jamiie เดินออกจากคอนโด เข้าไปในลิฟต์อ้าวมีคนฉีด Mademoiselle มาแล้วอะไรเงี้ย มันบ่อยมากจนรู้สึกว่าเออบางทีเราอยากได้ความ unique เนอะอันนี้คือเหมาะกับคนที่แบบ เอออยากได้ความ unique นะคะ อยากได้แบบ เออไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานไปออฟฟิศอะไรเงี้ยเป็น signature scent ที่ว่าหอมมาก ซื้อขวดใหญ่ก็ได้นะคุ้มค่ะ คือถ้าเขาก็มีจัดโปรโมชั่นเนอะแต่ถ้าใครที่สนใจจะซื้อแล้วไม่มีส่วนลดก็มาขอบัตร M Platinum ผม Jamiie ไปลดราคาน้ำหอมได้นะคะ Jamiie ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็นะคะจบกับตัวน้ำหอม 5 ตัวนะคะ ที่ Jamiie มองว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานแล้วก็แบบต้องการตามหาแบบ signature scent อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเปลี่ยนอารมณ์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย